นี่คือรถมือสองแท้ๆเลย มันคือแบบรถเหมือนรถผู้บริหารเลยอะ นั่งแบบมาดผู้บริหารเลยนะ เฉียบเลยอะโอ้โหอันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดร้อยลิตรอะอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ไม่เคยมีริ้วรอยนะครับ ว่าเคยชนนะครับ อันนี้สวยเลย คานก็เดิมๆ หลังติดเบาะเลยล่ะ เวลาที่เร่งแซงแต่ละที สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ก็อยู่เป็นไทย อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับรถเก๋ง SEDAN ขนาดกลาง ที่ต้องบอกว่าหลายๆคน อยากจะได้มาเป็นเจ้าของนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทั้งสองคันที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นจัดเต็ม แล้วก็สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อเตือนไม่ให้คุณผู้ชมพลาดในการติดตามรถสวยที่นี่กับช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ เอาละวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปชมเจ้าสุดหล่อทั้งสองคันที่อยู่ข้างหลังผมครับ กับ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก เอส นะครับ ปี สองพันสิบสอง และ หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับที่คันแรกครับเป็น เจ้า NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก เอส ปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาครับ สีขาวสวยมากนะครับอ่ะความโดดเด่นของคันนี้นะครับ นอกจากสีที่สวยดูหรูหราดูดีแล้วนะครับ ไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ โอ้ หล่อมากนะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ นะครับ นี่สวยๆ กระจังหน้าครับ มาโฉบเฉี่ยวมากนะครับ โครเมียมนะครับ ตัดนี่ สวยมากนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวนะฮะ นี่คือเก๋งขนาดกลางที่ต้องบอกว่า หลายๆคนที่เคยสัมผัสมาแล้วนะครับ ชื่นชอบนะครับ ด้วยความที่ออปชั่นนะครับเยอะนะฮะ ค่อนข้างให้มาเยอะนะครับสำหรับ Sylphy นะครับ นี่อ่ะมาต่อ นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่มาดูมุมด้านข้างหน่อยนะครับ คันนี้ครับล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กนะครับ ด้านหน้าเบรกเป็นดิสเบรกนะครับ ยางนะครับคันนี้นะฮะเป็นล้อแม็กเอ่อเดี๋ยวนะดูก่อน คันนี้น่าจะขอบ สิบหกนะฮะอืม ใช่ไหมประมาณขอบสิบหก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบอ่า ยางปี สองพันยี่สิบ นะ ยางใหม่ๆเลยนะ คันนี้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะฮะ คุ้มละนะฮะ คุ้มละคันนี้ นะครับ มา แล้วทีนี้ เจ้าของเดิมครับ ใส่สเกิร์ตมาให้ด้วย สเกิร์ตรอบคันนะคันนี้นะ สเกิร์ตรอบคัน นะครับ แต่งโครเมียมมาให้นะครับ นี่ กัน กันน้ำกันฝนนะฮะกันแมลงนะครับนี่ ตรงนี้นะครับแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ฟืบ แต่งชุดโครเมียมนะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นะครับด้านหน้านะครับครอบไฟโครเมียมนะครับด้านท้ายก็แต่งโครเมียม นะครับใส่โครเมียมมานี่ฮะแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับ สวยมากนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะที่ติดมาคันนี้ นะครับนี่ออปชั่นด้านนอกก่อนนะที่เจ้าของเดิมนะครับเขาตกแต่งมานะครับมา ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับดูในห้องเครื่องยนต์ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีพอสมควร นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์ก่อนเลย เราจะพิจารณาไปทีละจุดทีละจุดนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะรถมือสองเนี่ยนะฮะ เราจะต้องพิจารณานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของรายละเอียด นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่จะซื้อรถมือสองนะครับ ดูนะครับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเราจะ ลง detail ให้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะทีนี้ คันนี้เนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เอส นะครับ ตัวนี้รถปี สองพันสิบสอง เดี๋ยวเปิดข้อมูลดูเลย นะครับรถปี สองพันสิบสอง นะครับเครื่องยนต์นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตีไปเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่องยนต์สี่สูบตัวนี้ให้แรงม้านะครับสูงถึงหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้า ไม่ธรรมดานะ นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะมาดูรายละเอียดนะครับสำหรับคันนี้กระโปรง นะครับเป็นกระโปรงเดิมนะครับนี่ฝากระโปรงเดิม นะฮะเลเบลอะไรยังอยู่นะจากโรงงานนะครับนี่คือฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนนะครับอ่ะยังอยู่สวย ครบนะครับทีนี้ ตรงเนี้ยนะครับ คิดว่าน่าจะ คันนี้น่าจะไปเคลมประกันนะครับเรื่องของสีมานิดนึงนะครับก็เลยถอดฝากระโปรง นะครับ แต่ถามว่ารถเคยชนมาไหมถ้ามาดูตรงนี้ไม่เคยครับ อันนี้คือรถไม่เคยชนนะคุณผู้ชม นะครับดูจากตรงนี้ชิ้นส่วนตรงนี้นะฮะรถไม่เคยชนนี่ ฟึบนะครับ พิจารณามาพร้อมๆกันนะครับ สวยมากนะครับนี่คือ อันนี้เดิมนะครับ พิจารณามาฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฮะ รถสวยเดิม นะครับนี่ ห้องเครื่องสวยนะครับ ห้องเครื่องสวย นะครับ หน้าสวยรอบคันสวยห้องเครื่องสวย แล้วภายในล่ะเป็นยังไงอ่าสำหรับคันนี้นะครับเป็นเก๋งขนาดกลางที่ต้องบอกว่าหรูหราดูดี นะครับ นี่ เปิดมาข้างในฟ้าบ มาดูที่ประตูก่อน นะครับ ประตูนะครับนี่ เปิดเข้ามาปุ๊บ กระจกไฟฟ้า central lock นะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า นะครับ นี่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า อ่า นะครับ เปิดเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีครีม นะครับ ห้องโดยสารสีครีม นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหรูหราดูดีมากนะครับ เข้ามานั่งข้างใน โอ้โห คือ ต้องบอกเลยว่า นี่คือรถ SEDAN ขนาดกลางนะครับ เก๋งขนาดกลางนะฮะ แต่ให้ความรู้สึกใหญ่มากนะ บอกเลยว่าให้ความรู้สึกใหญ่มาก คือสำหรับ Sylphy เนี่ยนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี ปี สี่สาม นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ช่วงนั้น เขาบอกว่าเป็นรถที่ผลิตขึ้นมาแทน Nissan Sunny แล้วก็เจ้า Nissan Bluebird นี่ นะที่เขาบอกมานะฮะเขาบอกว่าเป็นรถที่ผลิตขึ้นมาแทนสองตัวนั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่ปี สี่สาม เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้มานะครับ มีทั้งหมด สี่ เจนด้วยกัน นะครับ คันนี้อยู่ในเจนที่เจนที่สาม นะครับ คันนี้อยู่ในเจนที่สาม เสร็จแล้วปุ๊บตัวนี้เนี่ย นะครับ ใช่ไหมผมว่า น่าจะเป็นเจนที่สามนะ เพราะ ถ้าปีเอ่อ ปี สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสอง มันจะประมาณปีเท่าไหร่ ปี ห้าห้าป่ะ ใช่ไหม ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ อืม นี่ฮะ ประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยนะครับ ออปชั่นภายในเนี่ย จัดเต็มมากนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ภายในคุณผู้ชมดูสิ ดูคอนโซลนะ คือหรูมาก หรูมากนะครับ แอร์แบ็กสองใบจัดให้นะครับ เจ้าของเดิมติดกล้องมาให้ด้วย นะครับ กระจกมองหลังไฟฟ้าติดกล้องมาให้ นี่ เจ๋งปะล่ะนะครับ อ้าว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูก่อน นะครับ เสียงเครื่องยังเพราะคุณผู้ชม รถปี สองพันสิบสอง นะฮะ รถปี สองพันสิบสอง เนี่ย แล้ววิ่งมาน้อยนะอ้าวเพียวเห็นไหมขึ้นขึ้นมาได้ไหม นะครับ วิ่งน้อยมากคุณผู้ชม วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล เออ ใช้งานน้อยมากนะครับ ถ้าปี สองพันสิบสอง เนี่ยรถต้องไม่ต่ำกว่า สองแสน โลแล้วครับ ถ้ารถใช้งานปกตินะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้ว ก็ตกปีละ ห้าพัน กิโลเองนะ นะสำหรับคันนี้เนี่ยใช้งานปีละ ห้าพัน โลเอง นะครับ เสร็จแล้วเข้ามานั่งข้างในครับ เบาะโอ้โหใหญ่มาก คือเป็นเบาะที่ใหญ่มากๆนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีครบ นะครับ นี่ Power Outlet จัดให้นะครับ นี่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ Air นะครับ เป็นแบบปุ่มหมุน นะฮะ พวกช่องเก็บของอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าดูดี นะ แล้วเสียงเครื่องนี้ต้องบอกว่า โอเคเลย เนี่ย เสี่ยเหมานะครับ ขับมาจอดบอกว่าหุย ขับได้นิ่มมากเลยอ่ะอ่า ต้องบอกเลยว่านี่คือรถปี สองพันสิบสอง ที่ใช้งานน้อยคุณผู้ชม ใช้งานน้อยนะครับ ประวัติดี นะครับ นี่คือรถมือสองแท้ๆเลย นะครับ นี่คือรถมือสองแท้ๆเลยสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมนะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางครับ เฮดรูม โอ้โห เหลือเยอะมาก เฮดรูมเหลือเยอะมากนะ อ่ะ เดี๋ยวเบาะที่นั่งแถวสองเป็นยังไง แถวหลังเป็นยังไง ไปดูกันฮะ ผมชอบมากเลย รถคันใหญ่ๆ เพราะว่ามันนั่งสบายครับคุณผู้ชม แล้วทีนี้ มันคือแบบรถเหมือนรถผู้บริหารเลยอะ นั่งแบบมาดผู้บริหารเลยนะ นี่ โอ้ยสบาย ดูฮะ กว้างมาก เฮดรูมเหลือเยอะนะครับ เบาะนั่งสบายคุณผู้ชม นะครับ แล้วเบาะแถวหลังเนี่ยสะอาดสะอ้านครับ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานด้วย นะครับ อ่ะ เสียดายไม่มี power outlet ตรงนี้นะ ถ้ามี power outlet ตรงนี้ให้นะ ผมว่าจะจะเยี่ยมมากเลยนะครับ อ่ะ เสียดายอยู่นิดนึง แอบเสียดาย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าโดยรวมนะฮะ คันนี้ เจ๋งครับ โดยรวมเจ๋งเลย นะครับ ราคาโคตรเร้าใจอ่ะ บอกเลย คันนี้นะฮะ อ่ะ ไปดูฮะ ส่วนท้ายช่องเก็บของเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะ นี่ อันนี้ใหญ่มาก อย่ามาเต้นแถวนี้ โอ้โห ขวัญขวัญมานี่ก่อน มานี่ก่อน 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 มานี่ก่อนเร็วๆ ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆ มานี่ก่อน
หัวฟู
ใหญ่มากคุณผู้ชม เข้าเข้าไป
ไม่ อยากจะบอกว่านิสสันน่ะเขาเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าด้วยส่วนตัวที่ใช้เองอยู่แล้ว
อ่า เขาใช้นิสสันอยู่แล้ว
คือที่เลือกใช้เพราะว่าอะไรภายในกว้างขวางด้านหลังก็กว้าง
นี่
โดยที่เขาไม่ได้เบียดฝั่งตรงช่องเก็บสัมภาระนะ
อืม ใช่
คือกว้างทั้งภายในและภายนอก
อันนี้คือต้องบอกว่ายางอะไหล่เนี่ยไม่ได้สัมผัสพื้นโลกนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ยางอะไหล่ไม่เคยสัมผัสพื้นโลกนะ เห็นไหมตามดยังอยู่ทุกจุดเลย นะครับ นี่ สวยมาก เจ้าของเดิมดูแลโคตรดี แล้วตรงนี้โคตรใหญ่คุณผู้ชม ผมนอนได้เลยอะ เฉียบ ใหญ่มาก เฉียบเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดร้อยลิตรอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย นะครับ ที่ใส่ช่องเก็บของตรงนี้แล้ว แล้วข้างในอย่างกว้างนะเออ เอา คันนี้คุณผู้ชม บอกราคาไปเลยแล้วกันครับ ฟรีดาว ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก V อ่า หนึ่งจุดหก S เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพันสิบสอง ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ แจ่มแมวไหมนี่ อย่าเพิ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบรถเกียร์ธรรมดา แต่ผมว่าคันนี้ก็ขับสนุกนะเกียร์ธรรมดาอ่ะออปชั่นเยอะด้วย ไปดูอีกคันหนึ่ง คันนี้ฮะสีเทาอ่ะ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดแปด V เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม คุณผู้ชม ให้ดูรอบๆคันก่อน นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะฮะ แล้วปี สองพันสิบสาม มีอะไรใหม่ มีอะไรใหม่นะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ หน้าตา คล้ายๆกัน นะครับ แต่คันนี้ไฟ นะครับก็จะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แต่ก็มี ตัวไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ กระจังหน้าเหมือนกัน มีไฟตัดหมอกเพิ่มมานะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด เครื่องแรงขึ้น นะครับ ตัวนี้เนี่ยแรงม้า โอ้โห เยอะมาก นะครับ ด้านข้างอ่ะรอบๆคันครับ คันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับ ยางก็นะ อันนี้ยางติดรถมาอ่ะแต่ก็ดูจากสภาพยางครับใช้ได้อีกนานเลย นะครับสำหรับยางคันนี้เป็นยาง Bridgestone ด้วยอ่า Bridgestone Ecopia นะครับ ใช้งานได้นานครับนี่ แม็กขอบสิบหกนะครับ มาที่ กระจกมองข้าง มีติดไฟเลี้ยวมาให้ นะครับอ่ะมีกันน้ำกันแมลงหน่อยนิดนึงนะครับติดมากระจกสีบาน แต่งกันรอยโครเมียม นะครับ นี่ ด้านหลังครับ สวยๆนะครับด้านหลังสวยๆนี่ฮะ ตัวนี้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ นะครับสำหรับไฟท้าย นะครับในส่วนของไฟท้ายสีแดงนะครับส่วนไฟเบรกเอาเอาเอาตัวไฟเบรกนี่เป็น แอล อี ดี นะครับส่วนไฟถอยไฟหรี่เนี่ย นะครับยังเป็นหลอดอยู่แบบหลอดไส้ นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับสำหรับคันนั้นไม่มีเซ็นเซอร์ นะแต่เขามีกล้องหลังนะครับเจ้าของเดิมติดกล้องหลังมาให้นะสำหรับตัว หนึ่งจุดหก ตัว หนึ่งจุดแปด คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันว่าจะสวยขนาดไหน นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด คันนี้ก็ราคาเร้าใจมาก นะครับนี่คืออีกหนึ่งคันที่ ต้องบอกเลยว่าราคาเร้าใจสุดๆนะครับ ผมต้องขอเปิดดูข้อมูลหน่อยนะในมือของผมเนี่ยนะฮะ คันนี้ครับ โอ้โหแรงม้า ให้มาเยอะเหมือนกันนะสำหรับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คุณผู้ชม นะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ อ่ะ มาดูความเดิมความสวยของคันนี้ ฝากระโปรงเดิม เลเบลอะไรทุกจุดยังอยู่ครับหนึ่ง สอง สามยังอยู่ครบ นะครับ แผ่นกันความร้อนยังแน่นๆนะครับ แต่นะครับคันนี้น่าจะเคยเคลมประกันมานิดนึงก็คือไปทำสีมาเคลมสีมานะฮะ ทำสีฝากระโปรงเวลาที่มันมีรอยพวกสะเก็ดหินอะไรเงี้ยนะครับคือ มันจะหมดประกันน่ะอ่าเราก็ต้องไปเคลมอยู่แล้วให้มันคุ้มนะครับแต่ถามว่าเคยไอ้นี่มาไหมก็ไม่มีรอยน็อตนะฮะแล้วไม่มีรอยประแจนะ นี่ด้านข้างก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับยังสวยๆอยู่เลยเนี่ยมาดู นะครับไม่เคยมีริ้วรอยนะครับ ว่าเคยชนนะครับอันนี้สวยเลยคานก็เดิมๆนะครับ มา มาดูฝั่งนี้ด้วยนี่เห็นไหมฮะ ก็ไม่มีรอยประแจนะฮะเห็นไหมฮะ ก็แสดงว่าแค่ไปเคลมพวก รอยสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงเฉยๆ นะครับเพราะคันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ มันก็เวลาใช้งานก็ต้องมีบ้างนะครับสำหรับรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆมีบ้างนะครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ค่อนข้างเยอะเลยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ นะครับนี่คือต้องบอกว่า รถเก๋งขนาดกลางที่เครื่องยนต์แล้วแรงม้านี่โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ คือหลังติดเบาะเลยล่ะเวลาที่เร่งแซงแต่ละที นะครับถือว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าจวดเลยนะฮะขอยืมภาษาพี่เขาหน่อยนะ นะครับอันนี้ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ แล้วขับดีด้วยนะสำหรับรุ่นนี้ แต่ไม่เป็นที่นิยมผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไม่เป็นที่นิยม นะครับซึ่ง รุ่นนี้นะฮะผมว่า เป็นเก๋งขนาดกลางที่ได้ body ที่ใหญ่แล้วก็ได้ห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างด้วยอ่ะมา เห็นไหมครับ คันนี้ครับ เป็นวัสดุ soft touch นะครับ แล้วนี่ โหตกแต่งลายไม้ครับหรูหรามาก นะครับหรูหรามากนะครับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับปรับกระจกนะฮะไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้า นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับภายในห้องโดยสารสีครีม นะครับพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับครบครันแอร์แบ็กนะครับนี่ระบบความปลอดภัย ครบครันเลยทีเดียวนะ ไปดูซิว่า หนึ่งจุดโอ้โห ใหญ่เหมือนกันฮะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้คือกุญแจเนี่ยนะฮะ Push Start นะครับคุณผู้ชมครับ นี่กุญแจ Immobilizer เป็นแบบ Push Start นะครับ มีสั่งเปิดปิดนะครับ ฝาท้ายได้ด้วยนี่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต สัมผัสเบาๆนะครับสัมผัสเบาๆนี่รถใช้งานมันต้องแบบนี้คันนี้อ่ะ ทำไมผมถึงบอกว่ารถใช้งานต้องแบบนี้คันนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อน นี่คือรถใช้งานปกติครับรถปี สองพันสิบสาม ณ ปัจจุบันนี้ครับ ขับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลณเวลาที่ลงคลิปนะ อ่าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ control ต่อนะฮะบลูทูธได้นะครับนี่กับโทรศัพท์นะฮะเวลาเวลาเดินทางนะครับพูดคุยคือ บลูทูธกับโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ แล้วแอร์เป็นแบบ auto นะครับนี่ปรับสองข้างนะครับแอร์ auto นะปรับสองข้างนะ ปรับซ้ายขวาได้นะครับแยกปรับซ้ายขวาได้เลย นะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่ มี power outlet ให้นะครับ นี่อันนี้เอาไว้ใส่บุหรี่สำหรับคนสูบบุหรี่นะส่วนคนไม่สูบบุหรี่เนี่ยก็ ก็เอาไว้ตรงนี้แหละอืมเผื่อใส่เหรียญใส่แบงค์พันแอบแอบเมียไว้อะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็มี นี่ที่วางแก้วนะครับมี เลื่อนเปิดปิดได้เอาหรูหราเลยทีเดียว นะครับหรูหรามีสไตล์ <laughs> คำว่ามีสไตล์นี้ได้ยินจากรายการไหนวะ มีรายการหนึ่งผมจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละนะครับอ่ะไปดูด้านหลังครับ นะตัว หนึ่งจุดแปด นี่จะกว้างไหมเดี๋ยวผมขอเปิด ฝาท้ายไว้ก่อนนะฮะ ด้านหลังคันนี้ก็ คือด้วยความที่มัน body เดียวกันนะคุณผู้ชมนะครับเป็นตัว body เดียวกันแต่ว่าคันนี้จะจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วคันนี้มีแอร์ข้างหลังด้วยนะอ่า นี่ความพิเศษของคันนี้คือคือนั่งข้างหลังนี่ไม่ร้อนนะครับ นั่งข้างหลังไม่ร้อนแล้วก็ เบาะนะครับค่อนข้างกว้างนะนั่งกว้างสบายเลยทีเดียวอ่ะ ข้างหลังครับเหมือนกันเลย กว้างๆเหมือนกันเลยนะฮะ ใส่ตู้เย็นได้คุณผู้ชม นี่ มาดูสิ โอ้โห ยางอะไหล่นะฮะแม่แรงอุปกรณ์ช่วยเหลือครบ นะครับ นี่ เห็นไหม สวยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมภูมิใจนำเสนอเลยคุณผู้ชม นะฮะสำหรับ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดแปด วี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม คันนี้ ราคาครับคุณผู้ชมครับเร้าใจมากๆนะครับจัดเต็มอีกแล้วครับคุณผู้ชมจัดเต็มฟรีดาวนะ ผมขอดูราคาอีกนิดนึงเมื่อกี้แวบๆ ตอนแรกผมคิดว่ามันราคาจะสูงกว่านี้นะ คันนี้ครับ สาม แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คือราคาคันนี้จัดเต็มได้ด้วย นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้รถเก๋งขนาดกลางนะครับที่ใช้งานดีนะครับ ไม่เคยมีประวัติ นะฮะในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน สองคันนี้ผมแนะนำครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งจุดแปด วี กับ หนึ่งจุดหก เอส นะครับสำหรับ NISSAN SYLPHY คันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม เลือกเลย ชอบเกียร์ออโต้หรือชอบเกียร์ธรรมดา เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะครับโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าคุณมีรถมาแลกอ่ะก็เอามาแลกได้เอามา turn ได้นะ นะครับเอามา turn ได้อันนี้รับเหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับเซ็นสัญญาอ่ะปุ๊บมาเซ็นสัญญาผ่านไม่สะดวกมารับรถเองเราก็มีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านคุณนะครับ เอาละวันนี้นะฮะฝากไว้ด้วยทั้งสองคันครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดหก เอส และ หนึ่งจุดแปด วี สำหรับ NISSAN SYLPHY ปี สองพันสิบสอง และปี สองพันสิบสาม ครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดในการรับชมรถสวยๆที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ